อีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเกร็ดการเมืองเมื่อวานนี้นักข่าวสังเกตเห็นท่านนายกรัฐมนตรีเอ๊ะมีรถคันใหม่มาใช้หรือไม่อย่างไร ปรากฏว่าข้อเท็จจริงก็คือท่านนายกนั้นใช้เงินส่วนตัวครับไปซื้อไปซื้อรถ Lexus ครับเพิ่มอีกหนึ่งคันคุณผู้ชมทะเบียนสศลาถอฐานสามสิบกรุงเทพมหานครคันนี้เลยนะฮะปรับภายในให้เหมาะสมกับสรีระของท่านนายกท่านเป็นคนสูงโปร่งนะโดยจะสลับใช้กับรถประจำตำแหน่งของท่านในการปฏิบัติภารกิจครับ ความเคลื่อนไหวของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเมื่อช่วงเช้าวานนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ใช้รถประจำตำแหน่งคันเดิมเนี่ยก็เป็นรถยนต์ All New Lexus แอล เอ็ม สามห้าศูนย์ เอช Executive โฟร์ Seater สีเงินโซนิกไทเทเนียมทะเบียนสเสือรอเรือสามสิบกรุงเทพมหานครคันนี้นักข่าวคุ้นเคยครับแต่ปรากฏว่ามีคณะทำงานที่ได้นำรถ Lexus รุ่นแล้วก็สีเดียวกันอีกคันหนึ่งครับแต่คนละทะเบียนนะทะเบียนคันใหม่เนี่ยสศาลาทอฐานสามสิบกรุงเทพมหานครครับมาจอดข้างกันเลยครับกับที่จอดของรถคันเดิมที่ท่านนายกใช้อยู่ในการปฏิบัติภารกิจโดยภายในรถคันใหม่เนี่ยมีการตกแต่งแล้วก็มีการดูแลภายในที่แตกต่างแล้วก็ดีขึ้นจากคันเดิมจากที่มีสี่ที่นั่งก็ปรับให้เหลือเพียงสองที่นั่งเป็นเบาะหนังแล้วก็ปูพรมให้เหมาะสมกับสรีระของท่านนายกย้ำนะครับเป็นเงินส่วนตัวของท่านนายกเองในการซื้อรถคันนี้มาใช้โดยสั่งจองมาก่อนหน้านี้สักระยะแล้วก็เพิ่งได้รับรถดังกล่าวนี้เมื่อสุดสัปดาห์เพื่อนำมาสลับสับเปลี่ยนกับรถประจำตำแหน่งของทำเนียบรัฐบาลในการปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่ต่างจังหวัดโดยรถคันใหม่เนี่ยจะใช้ในภารกิจของกรุงเทพมหานครคือในพื้นที่กทมเป็นหลักนั่นเองย้ำด้วยนะครับเป็นเงินส่วนตัวท่านนายกเองนะฮะส่วนการปฏิบัติภารกิจก็เป็นภาระงานของท่านนายกอยู่แล้วด้วยในพื้นที่ต่างๆนะครับ